จะออกงานแล้วมิสแกรนด์สงขลากำลังจะเปิดแถลงข่าวแล้วเราต้องเดินแฟชั่นโชว์และดูชุดรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งชุดกันให้สวยค่ะเพราะว่า MadamPam จะเสียหน้าไม่ได้ทุกคนกำลังรอดิฉันอยู่ที่สงขลาค่ะต้องซ้อมเดินก่อนนะคะทำไมหนักจังโดนยากมากเลยอะอะไรเนี่ย
อืม <laughs>
คุณหนักมากเลยอะ
เออนี่ไง
เอ้าทำไมล่ะลูกนี่คือการซ้อมเดินจริงๆมันก็จะมีอุปสรรคบ้างว่าเดินไปในงานเนี่ยมันจะยาก
เดินไปไกลทำไมไม่อายหรือไงบ้านรกเนี่ย
แล้วบ้านมึงด้วยหรือเปล่า
เออใช่จ้ะ
เงียบสำหรับทีมงานของเราเนี่ยรอบนี้เนี่ยมีโจทย์มาว่าชุดจะต้องเป็นชุดผ้าปาเต๊ะพอมาเอามาวางกองกับพื้นไม่ต่างอะไรกับผ้าถุงแม่ธรรมดา เลย
อืม
ตอนแรกเนี่ยคิดไว้ว่านะมันทำอะไรไม่ทันแล้วอ่ะเราก็ต้องแบบว่ามาแต่งเพิ่มธรรมดาอยากจะทำให้มันเสร็จไงแต่ก็ไม่เสร็จไง เนี่ย
อะไรของพวกเองเนี่ยฮะ
ก็ชีวิตนี้มีแค่แม่ก็เลยกวนแม่ซื้อเพชรมาเป็นถุงๆเก็บไว้เลยค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยห้องเสื้อเขาก็ไม่มีเวลาทำให้เราเนี่ยเอาไปลงทุนกับนางงามดอกไม้เนี่ยซื้อมาเตรียมไว้เลยนะคะว่าอยากจะติดสีอะไรซื้อ standby ไว้เลยค่ะงานนี้ฉันจะไม่จมไม่หายอย่างแน่นอนนี่ซื้อมาเป็นกระบุงอย่างนี้ค่ะเกินดีกว่าขาดนะคะกาวเราใช้ตัวนี้เพราะว่าถ้าใช้เป็นปืนกาวอ่ะพอเวลารีดเดี๋ยวมันหลุด
ก็อย่าไปรีดสิเออโอ้ย
ตอนนี้จะเริ่มแต่ก็ไม่ได้เริ่มไปก่อนลูกไปออกก่อนออกก่อนออกค่ะออกค่ะออกค่ะอันนี้เนี่ยเขานั่นอีตัวนู้นมาอีตัวนี้มาอ่ะไปอ่ะออกก่อนลูกจิ้มจากลวดลายนะคะเป็นลายจุดๆก่อนทางร้านน่ะเขาติดมาให้เราน้อยไม่ต่างอะไรจากผ้าถุงแม่ธรรมดานะคะเราต้องไปเจอแฟชั่นโชว์กับคุณหญิงคุณนายนะเขาก็เบากันซะที่ไหนล่ะเราก็ต้องสู้นะคะเพชรสีรุ้งเท่านั้นเราจะไปแพ้เจ้าถิ่นไม่ได้
แล้วทำไมไม่ใช้เพชรดีกรีล่ะจ๊ะ
เนาะเพชรดีกีเปียกค่ะเละค่ะอาหารเปียกนะคะไม่เหมาะกับการแต่งชุดค่ะ
อ่ะเสร็จยัง
ไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวค่อยมาดู คืนนี้ต้องทำให้เสร็จเพราะพรุ่งนี้เรามีงานต่อโอ้ยแกะยากแกะให้หน่อยก็ไม่ได้ อ่ะ
โอ้ข้าวเพื่อสุขภาพข้าวหมูกรอบทอดกระเทียม
ถ้าเห็นชุดด่างๆก็คือคราบกะเพราหมูกรอบ <laughs> การที่เราทำเองเนี่ยเราก็จะภูมิใจกว่าดีกว่าเราไปจ้างเขาอะบางทีเราก็ไว้ใจเขาเกินไปรอคิดว่าจะได้ของสวยๆแต่มันก็ไม่ได้อะเขาทำเองดีกว่าไหมอะ
แล้วบ้านอ่ะซื้อทำไมทำไมไม่ปลูกเองรถเนี่ยซื้อทำไมทำไมไม่ประกอบเองฮะ
แล้วที่มึงซ่อมแอร์เองอะมึงซ่อมแล้วเป็นไง
พัง
อย่าหาทำในสิ่งที่ทำไม่ได้อะไรที่ทำได้ก็ทำเองเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วจ้า
นะคะ
<laughs> เพชรเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ้าวแล้วมึงจะให้ถมที่ปะล่ะ
ทำไมไม่เอากาวเนี่ยแปะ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 เสร็จปุ๊บแล้วก็ราดเพชรไปทั้งตัวเลยนะจ๊ะ
แม่อ้อยคะขอเสื้อแล้วให้ผัวหนูทำให้ดูหน่อยค่ะ
ทำไมยิ้มน่ารักจังเลยจ๊ะ
พูดถึงแม่ผัวแล้วไม่ควรด่าค่ะ ดูสีกว่าจะเสร็จเนาะลูกก็มาให้กำลังใจนั่นไอเด็กดำนี่ค่ะท่อนบนเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะทั้งทำต่อดูเท่าวันนี้ก็คงสว่างอีกก็แหละทำเสร็จก็ตาบอดพอดีแล้วเดี๋ยวเราอาจจะเอาดอกไม้มาแต่งเพื่อความหวานมากยิ่งขึ้นเราจะใช้ดอกสีทองนะคะเพราะว่าดอกสีอื่นเนี่ยน่าจะธรรมดาเกินไปใส่เข้าไปค่ะก็ทากาวไว้ละค่ะ
โถน่าสงสาร3 ชั่วโมงแล้วเมียก็ยังไม่ได้พัก
ก็บอกแล้วไงเสร็จปุ๊บก็ตาบอด
เป็นผลจากการที่พาผัวไปเดินสำเพ็งทีหนึ่ง4-5 ชั่วโมงไงล่ะจ๊ะ5 ชั่วโมงผ่านไปสงสารเมียก็เลยมาช่วยติดด้วย
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ปวดมือ
หนักกว่าเดิม
6 ชั่วโมงถ้าไม่ได้ผัวช่วยติดกี่ชั่วโมงสำนึกผัวซะบ้าง
ก็น่าจะเช้า และแล้วชุดนี้ก็เสร็จในเวลา 6 โมงเช้าของอีกวัน <laughs> ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะคุณวิทย์
7 ชั่วโมง
เราได้ชุดสวยๆไปใส่แล้วดูรายละเอียดนี่ผัวมาช่วยนะคะถ้าไม่ผัวมาช่วยก็ไม่เสร็จเดี๋ยวติดตามกันนะคะว่า MadamPam จะขึ้นเวทีแล้วจะสวยหรือเปล่านะคะ